สวัสดีครับดูฐานะซั์กันท่าใสนะครับตอนนี้เป็นยูทูเบอร์อยู่ครับเกี่ยวกับช่องกินครับชนแนลกินแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นเพจเที่ยวนะครับตอนนี้ถ้าเกิดใครดูไอจีเห็นไลฟ์สไตล์ดอีก,ก็จะแบบเน้นเรื่องออกกำลังกายเป็นส่วนใหญ่นะครับเคยไปมาแล้ว3รอบก็คือมีที่จอมบึงมาราธอนนะครับเป็นที่ทุกคนต้องไปวิ่งเลยที่ที่2ก็จะเป็นที่บีดัมมาราธอน ส่วนอีกที่นึงก็จะเป็นบางแสนอันนี่ชอบมากช่วงล็อกดาวน์หรือว่าช่วง work from home ตอนนี้ก็คือจะมีการเสริมสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาโดยการที่ดูยจะบอดีเวทเป็นประจำนะครับสำหรับช่วง work from home นะครับเราก็จะมีท่าที่สามารถออกกำลังกายเองได้ที่บ้านเลย ท่าแรกนะครับจะเป็นท่าโรนีครับอันนี้จะช่วยกล้ามเนื้อน่องส่วนล่างครับท่านี้นะครับก็คือซอยเท้าครับอยู่กับที่นะครับท่า2นะครับ้าเป็นท่าไฮนีครับที่ช่วยน่องส่วนบนครับอันนี้ซอยเท้าขึ้นมาระดับ45องศานะครับท่าที่3นะครับจะเป็นท่า skipping high n e ครับเราสามารถพัฒนาในการวิ่งได้เลย โดยการใช้ท่า skipping high k n e ครับช่วงนี้ Work from Home ผมมีโคลเวททำให้ชิตถุงง่ายขึ้นสะดวกขนาดเล็กดีไซน์สวยเข้าได้กับทุกไลฟ์สไตล์ส่วนเรื่องใช้งานผมใช้งานได้อย่างเต็มที่เพราะมีโคเวแคร์คอยดูแล